สวัสดีครับผมเซลจุนนะครับแห่งบิด พี เค ปิ่นเกล้านะครับวันนี้นะฮะ จะพาคุณลูกค้านะครับมาดูโปรโมชั่นพิเศษจากบิด พี เค ปิ่นเกล้านะครับ Almera ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำนะครับผมใช้เงินในวันออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท แถมชุดแต่งรอบคันนะครับ แถมอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพา มาดูนะครับผมสเกิร์ตนะครับผมสเกิร์ตอันนี้เป็นของไดหกแปดพัทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบของค่ายนี้ยี่ห้อนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาของ Maximus ของลำกาหรือไลแคนนะครับผม ลูกค้าสามารถระบุได้เลยนะครับ ล้อแม็ก นะฮะลูกค้าต้องผมก็ต้องขอโทษด้วยว่าทางเราไม่ได้แถมในโปร สองหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กแบบนี้นะครับ มีเงินเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ ทักมาถามได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบรถเลยครับผมชุดแต่งเรานะฮะจัดให้ รอบคันเลยครับนะ อันนี้แต่งแบบสวยดุๆเลยนะครับ ด้านหลังของไดหกแปดพัทเนี่ยจะเป็น ท่อ มีทั่วท่อหลอกคู่นะครับ นะ นะ ส่วนด้านในนะครับ เราแถมเบาะหนังให้นะฮะส่วนคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นโทนเบาะดำด้ายแดง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนิสสัน Almera ตัว วี แอล นะก็จะมี จอให้ด้วยอ่าเดี๋ยวแทนไปที่จอนะครับผมจอ แปดนิ้ว นะครับ อ่า อ่าเบาะด้านหลังนะครับ ข้างในกว้างขวางแน่นอนครับคุณลูกค้า นะ นั่งสบายเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูดีกว่าว่านั่งข้างหลังแล้วโอ้โห นั่งสบายเลยครับเนี่ย พื้นที่เหลือนะเข่าไม่ได้ติดกันข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูดีกว่า นะ อ่าว่ากว้างไหมนะครับผม นี่ ข้างหลังกว้างขวางเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับผมโปร Almera ดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทให้คุณคุ้มนะครับผม เราย้ำนะครับว่าดาวแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะ กด มาตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมท้ายคลิปผมจะมีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้ดูนะฮะส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมแพนรอบรถให้ดูก่อนว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ แจ๋ว